The sun awakes from a slumber and casts its light and a ray of glow. Ya Nur is the one who knows. Explore our lives so clearly designed. Allah says, says and it will be. Kun fayakun, be and it will be. Kun fayakun, Wallahu khairur raziqeen. Nurun ala nur, light upon the light. Kun fayakun, be and it will be. All His creation with humility seek Allah's bounty. The same we do, oh Allah, thanks to you. The same we do, give thanks to you. Give thanks to you.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสาร์สบายดีครับ ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม White Channel สถานีความดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับพบกับผมหมอแม็กและก็หมอซอและนะครับ เป็นประจำทุกค่ำวันเสาร์ เวลา สามทุ่มถึง สี่ทุ่มครึ่งนะครับ สำหรับ รายการเสาร์สบายดีก็จะเป็นรายการที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ ตามวิถีชีวิตของอิสลามนะฮะ รายการของเราก็จะพยายามนำเนื้อหาสาระดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ วิธีการป้องกันแนวทางในการรักษา นะครับ แล้วก็เรื่องต่างๆน่าสนใจทางด้านสาธารณสุขนะครับ เพื่อ พี่น้องทุกท่านนะฮะ สำหรับใน ช่วงแรกก็เป็นช่วงของการคุยเบาๆก่อนนะครับ ก็สำหรับชื่อรายการ เสาร์สบายดีนะครับ ก็เป็นชื่อที่ เป็นไงครับ
เออครับ
มันจะรู้สึกว่า เอ๊ะ เฉพาะวันเสาร์แล้วสบายดี วันอาทิตย์สบายดีไหม วันจันทร์ล่ะ
ครับ
หรือ หรือมันยังไง คุณหมอคิดว่าไง
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ครับอินนัลฮัมดุลิลลาฮินะฮ์มะดุฮูวะนัสตะอีนุฮูวะนัสตัฆฟิรุฮู วะนุอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะมินซัยยิอาอะมาลินา มัยยะฮดิลลาฮุฟะลามุฎิลละละฮ์วะมัยยุดลิลลาฮุฟะลาฮาดิยะละฮ์วะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮ์ดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ครับก็เอ่อขอความสันติสุขจะมีต่อผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็คุณหมอแม็กด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อืมจริงๆดูให้ดีนะครับเสาสบายดีเนี่ยมีเครื่องหมายคำถามอยู่นะครับ
สบายดีไหม
สบายดีไหมแต่ว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ
ครับ
สำหรับมุสลิมมุมินเราก็ตอบว่าอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ
ครับ
ไม่ว่าเราจะสบายมากๆสบายเกินไปหรือว่าเราจะถูกทดสอบด้วยความเจ็บป่วยหรือความวุ่นวายในชีวิตก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
อืม ครับ ก็เอ่อเรื่องนี้นี่ผมเคยได้ยินมาจากเพื่อนนะเขาเปรียบเทียบไว้ค่อนข้างดีนะแล้วผมก็รู้สึกประทับใจและจำมาได้ถึงทุกวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุขและความทุกข์ในชีวิตนะเขาเปรียบเทียบเรื่องของความสุขและความทุกข์ในชีวิตเนี่ยเป็นเหมือนกับเกลียวเชือกนะครับที่มันควั่นเกลียวเกี่ยวกันนะครับจากปลายด้านหนึ่งไปสู่ปลายอีกด้านหนึ่ง
ครับ
ฉะนั้นความสุขและก็ความทุกข์เนี่ยในชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีปะปนอยู่เสมอครับตั้งแต่วันแรกที่เราเกิดจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายที่เราจากไปนะครับ
อันนั้นอัลฮัมดุลิลละห์ครับจริงแล้วก็ถ้ามองให้ดีเนี่ยนะครับในเงื่อนไขเดียวกันในความรู้สึกเดียวกันการทดสอบแบบเดียวกัน
ครับ
คนหนึ่งอาจจะรู้สึกสุขมากอีกคนอาจจะรู้สึกเฉยๆ
อืม
และอาจจะเป็นความทุกข์ของคนอีกคนหนึ่งก็ได้
อ่าครับ
แต่ว่าต้องไม่ลืมนะครับสำหรับมุสลิมแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าอัลลอฮ์จะให้อะไรก็ตามนะครับมีคำกล่าวนะครับว่าสำหรับคนที่ได้รับสิ่งดีๆในชีวิตแล้วเขาก็หลงลืมไปว่าอันเนี้ยก็เป็นการทดสอบเหมือนกันเนี่ย
อืม
ก็แสดงว่าเขาเนี่ยลืมอัลลอฮ์นะครับแล้วก็ไม่เข้าใจถึงฮิกมะห์ที่อัลลอฮ์ให้มา
อืม
แล้วขณะเดียวกันคนที่ทุกข์ระทมจากการทดสอบที่ยากลำบาก
ครับ
ขณะเดียวกันเองเนี่ยเขาก็ลืมไปว่ามันจะไม่มีการผ่อนคลายเนี่ย
อืม
ก็เขาก็ลืมเหมือนกันครับลืมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีฮิกมะห์จากอัลลอฮ์แล้วก็มีเงื่อนไขที่อัลลอฮ์เฝ้ามองเราอยู่
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็เรื่องจริงนะอ่าบางคนนี่มีความสุขมากแต่ก็ไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์เลยอันนี้ก็แสดงว่าความสุขของเขานี่เป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา
ครับ ใช่ครับ
ในขณะที่บางคนเนี่ยมีความทุกข์แต่ก็ไม่ลืมที่จะละหมาดนะครับอันนี้ก็คือก็เป็นบททดสอบอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับ แล้วจริงๆผมว่าคนส่วนใหญ่นะครับเวลาโดนอัลลอฮ์ทดสอบด้วยความมั่งมีความร่ำรวยหรือว่าความมีอันจะกินเนี่ยก็มักจะลืมอัลลอฮ์แล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็รวยไม่เป็น
อืม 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 ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยอัลลอฮ์ทำให้เขาเนี่ยอยู่ในฐานะที่พอมีพอกินหรือค่อนข้างจะจนเนี่ยเพราะว่าทำให้เขาเนี่ยสามารถรักษาอีหม่านเขาได้
อืม อืมครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับงั้นก็สิ่งนี้ก็คือเต็มตัวเราด้วยไม่ว่าจะรวยหรือไม่ว่าเราจะจนไม่ว่าเราจะมีความสุขหรือไม่ว่าเราจะมีความทุกข์ก็จงอย่าลืมอัลลอฮ์
นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับ แล้วอัลลอฮ์สัญญาไว้ว่าท่านจะไม่ทดสอบใครนะครับมากเกินกว่าความสามารถของเขาที่จะทนทานในสิ่งนั้นนะครับ
นะครับ ครับอินชาอัลลอฮ์นะครับครับสำหรับวันนี้ในช่วงแรกนะครับผมมีเรื่องข่าวประชาสัมพันธ์นะเป็นข่าวดีของพวกเราทุกคนนะครับก็มีอยู่สองเรื่องเดี๋ยวทางเจ้าที่ช่วยเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับเป็นสไลด์นะครับก็เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน
อินชาอัลลอฮ์ครับ ครับ ครับ
นะครับก็จะมีผู้คนจำนวนมากที่อาจจะป่วยด้วยไข้หวัดนะหรือว่าไข้หวัดใหญ่นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็จัดเตรียมบริการนะครับสำหรับการฉีดวัคซีนให้ฟรีนะครับก็วัคซีนนี้นะครับจะเป็นวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับ ในกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด สี่ กลุ่มด้วยกันนะครับ จะให้บริการฉีดฟรีจนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ ทั้ง สี่ กลุ่มนี้มีอะไรบ้างก็ขึ้นตามหน้าจอนี้นะครับ มีกลุ่มผู้มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะฮะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มผู้ที่มีอายุระหว่าง หก เดือนถึง สอง ปีนะครับ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มสตรีมีครรภ์ ตั้งแต่อายุ สี่ เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็สำหรับกลุ่มที่สี่ก็คือผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังดังต่อไปนี้นะครับ ทั้งหมด เจ็ด โรคด้วยกันนะครับ ก็คือ โรคปอดอุดกั้นนะครับ โรคหอบหืด โรคหลอดเลือดสมอง โรคไตวาย โรคหัวใจนะครับ โรคเบาหวาน และก็โรคมะเร็งนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ ก็ทางบริการ จากกระทรวงสาธารณสุขก็จะบริการให้ท่านฟรีนะครับ ตามโรงพยาบาลของรัฐทั่วไปนะครับ จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะฮะ ใช้ได้ทุกสิทธิ์นะครับ คำว่าทุกสิทธิ์เนี่ยหมายถึง หนึ่ง สิทธิ์ประกันสังคมนะครับ สอง คือสิทธิ์หลักประกันสุขภาพหรือที่เราเรียกว่าสิทธิ์สามสิบ บาท
ครับ
นะครับ แล้วก็สิทธิ์ที่สามก็คือสำหรับข้าราชการทุกท่านนะครับ ก็สามารถ ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดนี้นะครับ สามารถไปให้บริการการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีนะครับ สำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี้ในเวลาฉีดเนี่ยก็มีภูมิคุ้มกันประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็หมดจากปีนี้ไปก็อาจจะต้อง ฉีดใหม่ซ้ำได้นะครับ
ที่ที่เป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับ เพราะว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเกิดจากการที่เขาคาดเดาว่าจะมีสายพันธุ์ไหน
อ่าฮะ
strain ไหนเนี่ยมีการระบาดในช่วงปีนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเนื่องจากว่าเชื้อที่มันระบาดไปแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่มีภูมิมันก็จะหยุดการระบาด เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อก็เลยทำให้จะต้องมีการฉีดซ้ำกันเรื่อยๆนะครับ
อ่าฮะ ครับ แล้วก็นอกเหนือจากการให้บริการการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีแล้วเนี่ยทาง สาธารณสุขเราก็จะมีเรื่องของการให้บริการฟรีอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับสตรีที่มีครรภ์นะครับ เราก็ให้ บริการการรับฝากครรภ์ฟรีนะครับ ทุกโรงพยาบาลทุกแห่งของรัฐนะครับสำหรับทุกสิทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นสองเรื่องข่าวดีที่มาฝากให้พี่น้องทุกท่านนะครับ
วันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรกันบ้างครับ
อ่ะ เรื่องถัดไปก็เป็นเรื่องเอ่อเกี่ยวข้องกับพี่น้องในประเทศซีเรียนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ไปทำกิจกรรมเรื่องนี้มาด้วยเหมือนกันนะครับ
สังเกตให้ดีนะครับ ผมคุณหมอแม็กยังเปียกๆอยู่เลยนะครับตากฝนมาเมื่อกี้
อ่า นะครับ <laughs> ก็เมื่อตอนเย็นนี้นะครับ ช่วงเวลา หกโมงเย็นผมกับคุณหมอซอและเนี่ยก็ไปร่วม กิจกรรมหนึ่งที่ศูนย์กลางอิสลามนะครับ ก็คือกิจกรรมที่ระดมทุนหารายได้เพื่อที่จะสนับสนุนบริ กิจกรรมทางการแพทย์ให้กับพี่น้องประชาชนชาวซีเรียนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็ได้รับบท ทดสอบจากอัลลอฮ์อย่างหนักเลยนะครับ
ครับ แล้วเราก็อาจจะมีสายสดจากคุณหมอมณีตนะครับ เข้ามาทักทายพี่น้อง ซึ่งจริงๆเนี่ยเรามีความตั้งใจจะเชิญท่านมาร่วมรายการด้วย แต่ว่าเนื่องจากท่านเนี่ยเพิ่งเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ก็อาจจะยังลำบากที่จะมาในช่วงนี้
อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย เนื้อหาในซีเรียเนี่ยก็คงพูดละเอียดพอสมควร
ครับ
แล้วก็หลังจากคุณหมอมนิดเนี่ยก็จะพูดต่อเรื่องฮับตุสซาวดานิดหน่อยนะครับ
อ่าและหลังจากนั้นถ้ามีเวลาเหลือก็จะ
แล้วก็ ก็เป็นคำถาม
ตอบคำถามนะครับสำหรับผู้ชมทางบ้านที่ ติดต่อเข้ามานะฮะแล้วเรายังมีคำถามเหลือจากคราวที่แล้วอีกนะครับที่ยังรอคอยคำตอบอยู่นะฮะ
ครับผม
สำหรับเรื่องของซีเรียนี้เราลองปูพื้นกันหน่อยนะครับ
ครับคุณหมอแม็ก
ก็คือ ประเทศซีเรียนี่เป็นเคยเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้อาณาจักรของอิสลามในสมัยโบราณมาก่อนก็คือสมัยของอาณาจักรออตโตมันนะครับหรือที่เราเรียกว่าอาณาจักรอุสมานียะห์นะครับซึ่งหลังจากที่อาณาจักรนี้ นะครับก็คือประเทศตุรกีในปัจจุบันนะครับ ประเทศตุรกีในสมัยก่อนเนี่ย ช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็ได้เข้าร่วมทำสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับโดยเป็นฝ่ายที่สนับสนุนเยอรมันนะฮะแต่ว่าก็โชคร้ายก็แพ้สงครามนะครับหลังจากแพ้สงครามโลกเนี่ย อาณาจักรต่างๆหรือว่าประเทศต่างๆที่เคยอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรอิสลามในยุคนั้นก็ถูก แบ่งแยกโดยกลุ่มสัมพันธมิตรต่างๆนะฮะประเทศซีเรียก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสนะจริงๆแล้วดินแดนของซีเรียนี่เคยเคยถูกปกครองด้วยอาณาจักรโบราณหลายโบราณหลายหลายแห่งด้วยกันนะครับ
จริงๆซีเรียเนี่ยเป็นส่วนประกอบหนึ่งของเอ่อเอ่อดินแดนที่เรียกว่าชามใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยเอ่อ ส่วนของซีเรียในปัจจุบันจอร์แดนเลบานอนแล้วก็ปาเลสไตน์
อืม ครับ
แต่ว่าเอ่อตอนหลังเนี่ยหลังจากที่มีการแบ่งแยกดินแดนการเปลี่ยนแปลงเอ่อ
อืม อืม
ผู้ครองหลายครั้งเนี่ยครับก็กลายเป็นส่วนหนึ่งก็คือซีเรียในปัจจุบัน
ครับ ครับก็เพิ่งได้รับเอกราชจากประเทศฝรั่งเศสไปนะครับเมื่อประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้านะครับก็ประมาณเกือบเจ็ดสิบปีที่ผ่านมานะครับการอพอผ่านจากการปกครองของซีเรียก็เข้าสู่ยุคของเผด็จการเลยนะครับก็มีอยู่ตระกูลหนึ่งที่ปกครองซีเรียอยู่ ในในยุคนั้นเนี่ยมีปกถูกปกครองโดยตระกูลของที่เรียกว่าตระกูลของอาซาดเนี่ยนะครับ
ครับผม
ซึ่งอาซาดผู้พ่อเนี่ยก็คือฮาฟิซอาซาดเนี่ยปกครองซีเรียมาหลายสิบปีนะครับแล้วก็เสียชีวิตก็พยายามจะส่งผ่านต่ออำนาจนี้ให้กับลูกของเขานะครับบังเอิญลูกชายคนโตนี่ก็เสียชีวิตทางอุบัติเหตุรถยนต์นะครับก็เลย ส่งผ่านต่อไปให้กับ ลูกชายคนถัดไปก็คือบาชาร์อัสซาดนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ย เป็น เอ่อเป็นจักษุแพทย์นะครับประกอบอาชีพเป็นหมอตาเนี่ยนะครับอยู่ที่ลอนดอนนะครับประเทศอังกฤษนะ ซึ่ง ในยุคนั้นเนี่ย ช่วงที่บาชาร์เนี่ยมาเป็นประธานาธิบดีของซีเรียเนี่ยก็เกิด ความหวังขึ้นมากมายว่าประเทศของซีเรียเนี่ยจะเข้าสู่ยุคที่ยุคสว่างนะครับหลังจากที่เป็นยุคมืดมานานนะครับเป็นเผด็จการมานานเนี่ยประชาชนก็น่าจะลืมตาอ้าปากได้นะครับบาชาร์ทำสิ่งแรกๆที่หลังจากที่มาเป็นประธานาธิบดีก็คือการปลดปล่อยนักโทษทางการเมืองนะครับเป็นหลายร้อยคนเลยก็ช่วงนั้นก็ส่งสัญญาณที่ดีนะครับว่า น่าจะพัฒนาประเทศชาติไปได้รุ่งเรืองนะครับ แต่ก็ปรากฏว่า หลังจากเหตุการณ์อาหรับสปริงนะครับในช่วง สองสามปีที่ผ่านมานะครับก็ก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่มาที่ประเทศซีเรียด้วยนะครับเนื่องจากซีเรียเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยนับถือศาสนาอิสลาม ซุนนีนะครับแต่ชนชั้นปกครองเนี่ยเป็นชีอะห์ที่เรียกว่าชีอะห์อาลาวียะห์นะครับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเป็นชนชั้นปกครองอยู่ ทาง ชนชั้นปกครองเนี่ยก็ไม่พอใจต่อการลุกต่อต้านของประชาชนก็พยายามที่จะ
ครับ
ปราบ นะครับปราบการกบฏปราบการต่อต้านเนี่ยนะครับเกือบทุกพื้นที่นะครับของซีเรียนะครับด้วยความรุนแรงแล้วก็โหดร้ายนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับที่เราได้ยินข่าวมาเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับก็เป็นภาพข่าวเหตุการณ์ของการใช้อาวุธเคมีครับซึ่งตามหลักสากลจริงๆแล้วเนี่ยทางเรื่องของการใช้อาวุธเคมีในสงครามเนี่ยถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างมากนะครับแล้วก็ผิด
ครับ
กฎหมายระหว่าง ระหว่างชาตินะครับ ผิด ทั้งการละเมิด กฎของสหประชาชาตินะครับเรื่องของการใช้อาวุธ รุนแรงที่เรียกว่าอาวุธทำลายล้างมวลมนุษย์นะครับมันมีศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่คำหนึ่งก็คือ mass destructive weapon นะครับซึ่งอาวุธพวกนี้รวมไปถึงอาวุธ
ใช่ครับ
ที่เกี่ยวข้องสามชนิดด้วยกันนะครับก็คือนิวเคลียร์อาวุธ
นิวเคลียร์
ชีวภาพนะครับแล้วก็อาวุธเคมีนะครับศัพท์ทางทหารเรียกว่าอาวุธนชคนะครับ
ครับ
นิวเคลียร์ชีวะแล้วก็เคมีนะครับซึ่งการใช้อาวุธเคมีเนี่ย มันเป็นอาวุธที่โหดร้าย นะครับ มันทำให้เกิดความทุกข์ทรมานอย่างมาก นะครับกว่าจะตายเนี่ยคือมันใช้เวลาไม่นานก็จริงแต่ว่ามันจะมีความทุกข์ทรมานอย่างมาก นะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของแผลผุพองนะครับการ ภาวะที่ขาดอากาศหายใจนะครับแล้วก็ทรมานก่อนที่จะเสียชีวิตนะซึ่ง เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ถูกจับตามองจากนานาชาติแล้วก็หลายๆฝ่ายก็พยายามที่จะเข้าไป มีบทบาทในเรื่องของการห้ามปรามหรือว่าพยายามที่จะยุติเรื่องเรื่องเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
คุณแม่คุณหมอพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาไม่กี่วันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ว่าเอ่อในเวลาที่ทุกคนหลับอยู่ก็มีเหมือนกับมีวัตถุสงครามตกเข้าไปในย่านผู้คน
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ ก็มีผู้คนที่มีอาการผิดปกติต่างๆแล้วก็
อืม
ตายเป็นจำนวนมาก
ครับ
แล้วก็มีการสงสัยว่าเขาโดนอาวุธสงครามซึ่งเป็นอาวุธเคมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ซึ่งอาวุธเคมีนี่ที่ถูกใช้ในเมื่อไม่กี่วันนี้ก็ยังไม่มีฝ่ายไหนที่ออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ยังไม่มีใครเข้าไปพิสูจน์ว่าสารเคมีที่ใช้ในเป็นอาวุธในการทำลายล้างผู้คนในวันนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับ
เป็นอะไรกันแน่
แต่ก็จะนำเสนอในในส่วนในเรื่องของเพศอาวุธให้พวกเราเข้าใจปูพื้นกันไปก่อนนะครับ
นี่ งั้นคุณหมอแม็กเชิญเลยครับ
ก็คืออาวุธทางเคมีที่ห้ามใช้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพอพูดถึงอาวุธเคมีจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยกรีกสมัยโรมันอะไรเนี่ยนะฮะสมัยก่อนนู้นเขาใช้พวกควันกำมะถัน
ใช่ครับ
นะครับในการทำลายล้างนะครับก่อควันกำมะถันแล้วก็ใช้ให้ดูทิศทางลมแล้วก็ให้ลมบวกไปยังกองทัพตรงกันข้ามนะอาวุธเคมีที่รุนแรงมากขึ้นเนี่ยจะถูกพัฒนาตอนช่วงสงครามโลกครับสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี้ก็เริ่มมีการใช้นะครับโดยฝ่ายเยอรมันนะฮะที่ประเทศเบลเยียมเพื่อที่จะทำลายล้างกองทัพฝ่ายตรงข้ามก็คือของฝรั่งเศสนะครับแล้วก็มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นรุนแรงมากขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
ครับ
อาวุธทางเคมีนี่มีอยู่ห้าชนิดด้วยกันนะครับที่เป็นอาวุธทำลายล้างหรือว่าสังหารนะจริงๆแล้วอาวุธทางเคมีนี่แบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆอาวุธที่ใช้สังหารกับอาวุธที่ทำให้เกิดการไร้ซึ่งสมรรถภาพชั่วคราวนะครับอาวุธที่ทำให้เกิดการไร้สมรรถภาพชั่วคราวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาวุธที่ไม่ก่อให้เกิดอันตรายมากนักไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับก็จะมีพวกสารที่ก่อให้เกิดฤทธิ์ทางประสาทสารที่ก่อให้เกิดอาการอาเจียนแล้วก็ที่ใช้ในเรื่องของการปราบจลาจลก็คือแก๊สน้ำตานะครับพวกนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะแต่กลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มที่เรียกว่าสารสังหารนะครับก็คือมีอยู่ห้ากลุ่มใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็คือสารประเภทที่กลุ่มแรกก็คือสารประเภทที่ทำลายระบบประสาท
แก๊สน้ำตา ครับ
นะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะมีส่วนผสมหลักที่สำคัญก็คือกลุ่มที่คล้ายๆกับยาฆ่าแมลงนะครับเป็นกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตนะฮะซึ่งจริงๆแล้วในบ้านเราก็ใช้แล้วก็มักจะมีคนที่ป่วยหรือว่าตั้งใจที่จะฆ่าตัวตายโดยการกินยานี้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ค่อยรุนแรงและรวดเร็วเหมือนกับสารที่ใช้ในเรื่องของอาวุธเคมีนะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่สองก็คือสารที่ทำให้เกิดแผลผุพองนะครับกลุ่มที่สามก็คือสารที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อเม็ดเลือดนะครับก็คือในกลุ่มที่เรียกว่าไฮโดรเจนไซยาไนด์นะฮะหรือที่พวกเยอรมันใช้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในการรมแก๊สพวกชาวยิวนะซึ่งช่วงนั้นก็ตายไปหลายล้านคนนะครับอันนั้นเป็น เป็นสารในกลุ่มไซยาไนด์นะเรียกว่าไซโคลน บี นะครับก็จะออกฤทธิ์เร็วทำลายคน ได้มากนะครับเป็นเป็นร้อยร้อยพันพันคนในช่วงเวลา ไม่กี่นาทีนะครับก็เป็นตัวที่อันตรายรุนแรงนะส่วนสารตัวที่สี่ก็คือตัวที่ทำให้เกิดอาการ เขาเรียก choking ก็คือสำลักนะครับแล้วทำให้ปอดเกิดอาการบวมน้ำแล้วก็ไม่สามารถหายใจได้ นะครับส่วนกลุ่มที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของ อาวุธ ชีวภาพนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางเคมีเหมือนกันจะใช้พวก toxin หรือว่าพวกพิษของเชื้อโรคนะครับ
หรือว่าเชื้อโรคที่ทำให้ติด
อาจจะเรียกว่าเชื้อโรคเลยก็ได้นะครับก็อย่างเช่นพวกที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆก็คือพวกเชื้อแอนแทรกซ์
หรือเชื้อโรคที่ทำ กาฬโรค
กาฬโรคด้วยนะครับพวกนี้ก็มาทำ ทำไมเขาถึงใช้พวกนี้
มันเป็นเชื้อที่มันไม่มีการระบาดแล้ว
ครับ
คนส่วนใหญ่ไม่มีภูมิคุ้มกัน
อ่า
แล้วถ้าเกิดเกิดการระบาดขึ้นมาก็ตายหมู่
ครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นการปูพื้นไปก่อนนะครับแล้วก็
อันนี้คุณหมอแม็กเรียนในคลาสหรือเปล่าครับเนี่ย
อ่าไป อันนี้ก็คือไปอ่านเพิ่มเติมมานะครับก็เอานำเสนอสู่พี่น้องให้ฟังนะครับก็เดี๋ยวช่วงถัดไปเรามาดูเรื่องของคลิปที่ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในซีเรียนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ใกล้เวลาที่จะเป็นเบรกแล้วเนี่ยช่วงนี้เราขอ
ไม่
สายทาง
ไม่รู้ว่า
คุณหมอมูนิสเลยไหมครับ
ติดต่อคุณหมอมุนิดได้หรือยังนะครับยังใช่ไหมครับ งั้นต่อเรื่องนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ
อ่าครับก็ถ้างั้นก็
เดี๋ยวถ้าติดต่อคุณหมอมุนิดได้เมื่อไหร่ก็แจ้งเราด้วยนะครับ
ครับ สำหรับเรื่องของอาวุธเคมีเนี่ย มันเป็นอาวุธที่ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้มันอาจจะฟังยากนะเคมีจริงๆมันก็มีในระดับอาวุธเคมีที่มีระดับที่แบบทะเลาะกันแบบชาวบ้านก็มีนะก็คือ
ไข่เน่า
ใช้ไข่เน่าหรือว่าเวลาไป อะไรพวกกรณีที่มีชู้เงี้ยภรรยาก็เอาน้ำกรดมาราดนะหรือว่าผู้ชายไปจีบเขาเขาไม่ชอบก็หมั่นไส้เอาน้ำกรดไป
สาดเขา
สาดเขานะครับอันนี้ก็คือระดับชาวบ้านนะครับแต่ว่าระดับที่ทำสงครามหรือว่าเป็นการก่อการร้ายเนี่ยมันใช้สารปริมาณไม่มาก นะครับอย่างเช่นสารที่เล่าให้ฟังตะกี้เนี่ยก็คือในกลุ่มของพวกที่ทำลายระบบประสาทไม่ว่าจะเป็นพวกซารินหรือว่าพวก พวกแก๊ส ที่ที่เป็นแอร์กาโนฟอสเฟตพวกนี้นะครับมันใช้ปริมาณไม่มากแค่ สองถึงสาม มิลลิกรัมนี่ก็สามารถฆ่าคนได้นะครับภายในเวลาไม่กี่นาที
จริงๆเอ่อขณะนี้เนี่ยนะครับแม้ว่ายังไม่มีการที่จะยืนยันชัดเจนหรือว่าออกมายอมรับว่าใครเป็นผู้กระทำ
ครับ
แล้วก็ใช้สารอะไรเป็นตัวกระทำในการฆ่าหมู่ครั้งนี้เนี่ยนะครับ
อืม
แต่ว่าก็มีการคาดเดาว่าน่าจะเป็นแก๊สที่ชื่อว่าซาริน
ครับคุณหมอพอจะอธิบายได้ไหมครับว่าไอ้แก๊สซารินเนี่ยมันทำให้เกิดอาการอะไรบ้างมันมีความร้ายกาจของมันยังไงครับ
คือซารินเนี่ยนะครับมันเป็นสารที่อยู่ในกลุ่มของออร์แกโนฟอสเฟตนะครับ
ครับ
ก็คือเหมือนกับยาฆ่าแมลงที่เป็นซุปเปอร์ยาฆ่าแมลงครับที่มันรุนแรงเลวร้ายกว่ายาฆ่าแมลงมากมาย
อืม
ตัวจริงๆเนี่ยซารินเนี่ยเป็นของเหลวนะครับ
ฮะ
ถ้ามีภาพ insert เนี่ยแทรกเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ เป็นของเหลวแต่ของเหลวอันเนี้ยเวลาที่เจอบรรยากาศหรืออากาศปกติเนี่ยก็จะกลายเป็นไอได้อย่างรวดเร็ว
อืม
แล้วก็สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วด้วย
อืม
ซึ่งความรุนแรงของซารินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเทียบกับไซยาไนด์เนี่ยนะครับ ก็
อืม
มากกว่าไซยาไนด์ห้าร้อยเท่าในปริมาณที่เท่ากัน
ครับ
แล้วก็ถ้าดูให้ดีนะครับ
อืม
บุคคลที่ที่ตายเนี่ยตัวซารินเนี่ยมันจะสามารถที่จะแทรกซึมไปในผิวหนังได้อย่างรวดเร็วนะครับ
อืม
พี่น้องที่เป็นเกษตรกรเนี่ยคงจะรู้ว่ามีข้อควรระวังอย่าให้ยาฆ่าแมลงเนี่ยแตะผิวหนังใช่ไหมครับ อย่างซารินเนี่ยแล้วยาฆ่าแมลงแตะผิวหนังเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ถ้าไม่ได้มีแผลหรือไม่ได้เป็นผิวหนังที่บอบบางจริงๆเนี่ยการดูดซึมทางผิวหนังก็ไม่เยอะมาก
อืม
แต่ซารินเนี่ยเป็นเนื่องจากเป็นเหมือนกับเป็นซุปเปอร์ยาฆ่าแมลงนะครับ เป็นชนิดที่รุนแรงมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นจะแทรกซึมผ่านผิวหนังได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ผ่านเข้ากระแสเลือด
ครับ
แล้วก็ทางลมหายใจเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว
ครับ
อาการของมันเนี่ยนะครับ เนื่องจากกลุ่มของยาฆ่าแมลงหรือออร์แกโนฟอสเฟตเนี่ยมีฤทธิ์อันหนึ่งคือไปยับยั้งสารที่เราเชื่อว่าเรียกว่าอะซิทิลโคลีนเอสเตอเรสนะครับ
อืม
ปกติเนี่ยในร่างกายเราจะมีสารที่ชื่อว่าอะซิทิลโคลีนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็น สารที่หลั่งมาจากปลายประสาทในการช่วยควบคุมกล้ามเนื้อหรือเนื้อเยื่อต่างๆ ทีนี้เนี่ยเวลาที่ตัวเนี้ยไปยับยั้งสารที่ชื่อว่าอะซิทิลโคลีนเอสเตอเรสซึ่งจะคอยย่อย เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากระตุ้นกล้ามเนื้อไปแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีตัวมาย่อยตัวที่มากระตุ้นเพื่อให้กลับสู่ภาวะปกติ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อที่ถูกกระตุ้นเราไม่มีการคลายเนี่ยก็จะเกิดการกระตุกเกร็ง
อืม
ถ้าเป็นม่านตาก็จะเป็นม่านตาที่พยายามเกร็งก็คือม่านตาเล็กตลอด
อืม
แล้วสารพวกนี้มีอาการทำให้เกิดอาการปวดท้องคลื่นไส้อาเจียน และอาจจะมีเรื่องของน้ำตาไหล
ครับ
มีเรื่องของ
อืม
ผิวหนังเนี่ย
น้ำมูกไหล
น้ำมูกไหลนะครับ
อ่าฮะ น้ำลาย
ตาพร่าเปลี่ยนเป็นผิวหนังก็จะมีสีคล้ำขึ้นเพราะว่าการไหลเวียนก็จะไม่ดี
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วคนไข้เนี่ยตายด้วยการที่ไม่หายใจการขาดอากาศ เพราะว่ากล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายรวมทั้งกล้ามเนื้อควบคุมการหายใจเนี่ยจะทำงานไม่ได้
อืม
นะครับในคลิปที่กำลังเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาใช้กระต่ายในการทดลองครับว่าบริเวณที่มีการรั่วไหลของซารินเนี่ยแล้วถ้ากระต่ายเนี่ยได้ไออันนี้ไปนิดหน่อยจะเป็นยังไง
อืม
นะครับแล้วก็ก่อนหน้าที่จะเป็นคลิปของกระต่ายเนี่ยจะเห็นเป็นภาพจากเหตุการณ์จริงอันนี้นะครับขณะนี้ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่นานว่าเห็นนะครับเด็กเล็กๆเนี่ยนอนหลับอยู่แล้วก็
ครับ อืม
พบ พบว่าเขาตายครับ
อืม
แล้วก็ไม่มีใครได้สังเกตว่าก่อนจะตายเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ว่าจากอาการหลายๆอย่างเนี่ยก็คงเป็นการตายทุกข์ทรมานพอสมควรทีเดียวนะครับ
อืม
ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของใครก็ตาม
อืม
หรือกระทำด้วยสารอะไรก็ตาม
ครับ
ก็ถือว่าเหี้ยมโหดเกินมนุษย์นะครับ
อืม
การกระทำกับพี่น้องมนุษย์ หรือว่าเฉพาะมุสลิมกับมุสลิมนี่ ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ ถามว่าแล้วเราจะทำยังไงได้บ้าง
อือฮึ
เนื่องจากว่าถ้าเป็นในอาวุธสงครามนะครับ เอ่อ อะไรก็ตามครับสิ่งที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์เนี่ยถ้าอัลเลาะห์ไม่อนุญาตให้เกิดมันก็คงจะไม่เกิด
ครับ
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยความเลวร้ายที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีความเลวร้าย ซึ่งกระทำซึ่งกันและกันเองนะครับอัลเลาะห์ก็เลยใช้เงื่อนไขนี้ในการทดสอบแล้วก็
อืม
มนุษย์บางกลุ่ม
อืม
ถ้าเราโดนปริมาณน้อยๆหรือได้ละอองน้อยๆเนี่ยอาการก็เหมือนจะโดนยาฆ่าแมลงนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเริ่มมีปัญหาของการหายใจกล้ามเนื้อควบคุมการหายใจแต่ยังไม่ถึงที่สุดเนี่ย ถ้าถึงมือแพทย์ทันเนี่ยก็สามารถใส่ท่อช่วยหายใจเพื่อช่วยควบคุมการหายใจ
อืม ครับ
แล้วก็ให้สารเนี่ยไปต้านฤทธิ์ของซารินหรือยาฆ่าแมลงเนี่ยได้
อืม ครับ
ซึ่งสารพวกนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่สองตัวนะครับก็คือตัวอะโทรปีนอีกตัวหนึ่งก็คือพาริด็อกซีมหรือว่าอีกชื่อหนึ่งว่าทูแพมนะครับ
อืม
แต่ว่าจะต้องให้เยอะมากนะครับเพราะว่า
อืม
เนื่องจากการบล็อกของเอนไซม์เนี่ยมันเป็นการบล็อกกึ่งถาวรแล้วต้องรอให้มันสลายเองเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องให้สอง
อืม
สองตัวนี้เข้าไปเพื่อไปชดเชยแล้วก็พยายามให้คนไข้ได้ผ่านภาวะวิกฤตไปได้
อืม
คนบางคนเนี่ยนะครับรับพิษยาฆ่าแมลงอย่างรุนแรงด้วยความตั้งใจจะฆ่าตัวตายหรือว่าโดยความบังเอิญเนี่ย
อืม
หลายๆครั้งเนี่ยจะต้องอยู่ในท่อช่วยหายใจในเครื่องช่วยหายใจเนี่ยเป็นวันๆกว่าจะค่อยฟื้นเป็นปกตินะครับ
อืม ก็อ่า ฟังแล้วก็เหนื่อยนะ เอ่อคือจริงๆแล้วสารตัวนี้เนี่ยมันมียาแก้พิษอยู่เพียงแต่ว่าต้องมาให้ทันเวลาแต่ทีนี้ว่าช่วงเวลาที่จะต้องมาให้ทันเนี่ยมันเป็นนาที
คือ ครับ ทัน สั้นมากครับ
นะครับมันเป็นนาทีมันบางทีมันไม่แต่ว่าถ้าเป็นพวกยาฆ่าแมลงส่วนใหญ่ก็จะอาจจะออกฤทธิ์ช้าหน่อยนะครับแต่ว่า
ช้าหน่อยพอมีเวลาครับ
ตัวของที่เป็นอาวุธเคมีนี่มันมันเร็วมากนะครับ
แล้วจริงๆเนี่ยมีการใช้มาแล้วหลายครั้งในญี่ปุ่นในกลุ่มลัทธิที่คลั่ง
อืม อ่าฮะ
บางอย่างนะครับก็มีการใช้
อ่าฮะ
สารตัวนี้จริงๆทำกันมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกทำในเยอรมัน
ครับ
แล้วมีประวัติว่าหลายๆประเทศก็เคยใช้สารนี้มาก่อนที่เขาสงสัยว่าน่าจะเป็นซารินเพราะว่ามีข่าวลือซึ่งเราไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับว่าซีเรียเองเนี่ยรัฐบาลเนี่ยได้เก็บกักอาวุธตัวเนี้ยไอสารตัวเนี้ยไว้ในคลังมากมาย
อืม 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 ครับก็ ในช่วงแรกก็ขออนุญาตปูพื้นไปเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงที่สองของรายการครับช่วงนี้พักเบรกก่อนครับ
นะครับ ใช่ครับ และซารินนี่สะกด S A R I N นะครับเผื่อพี่น้องจะลองไปเปิดดูนะครับ
ครับ ครับ
Allah says, says and it will be. Kun fayakun. Be and it will be.